สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวกระบี่ นับเป็นเวลา สี่สิบเจ็ด ปีที่กลุ่มพัฒนากระบี่ได้เข้ามามีโอกาสพัฒนาเมืองกระบี่ และนับเป็นโอกาสดียิ่ง ที่ผมได้รับ การสนับสนุนให้เข้ามาพัฒนาเมืองกระบี่อย่างต่อเนื่อง เพราะทุกท่านนั้นได้ มีส่วนร่วมในการพัฒนา จากวันนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญ ที่เราจะเป็นจุดเริ่มต้น และต่อยอด ในการพัฒนาเมืองกระบี่ต่อไป เรามีโครงการมากมายและแผนงานที่จะพัฒนาเมืองกระบี่ต่อไปอนาคต เช่น เปลี่ยนสถานที่ที่เคยฝังกลบขยะให้เป็นสวนสาธารณะ จัดระเบียบเมืองโดยนำสายไฟฟ้าและสายสัญญาณสื่อสารทุกชนิดลงใต้ดิน จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่สวนพฤกษาสวรรค์พร้อมห้องน้ำสะอาดร้านค้าชุมชนเพิ่มแสงสว่างและซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอของถนนหนทางต่างๆ โครงการติดตั้ง ซี ซี ที วี เทคโนโลยี เอ ไอ ทุกแยกทั่วเมือง นอกจากนี้ยังมีโครงการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาย่านอัจฉริยะเมืองกระบี่ Smart Block Smart City โครงการสร้างอัฒจันทร์ โครงการพัฒนาสร้างสวนสาธารณะให้เป็นสวนสุขภาวะ โครงการโรงมหรสพพันที่นั่ง พร้อมอาคารจอดรถเพื่อสร้างโอกาสและรายได้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ โครงการหอศิลป์ห้าชั้น และโครงการศูนย์การเรียนรู้ธรรมชาติวิทยาอันดามัน โครงการศูนย์การเรียนรู้นิทรรศน์อารยธรรมเมืองกระบี่ โครงการติดตั้ง แอล อี ดี ทั่วทั้งเขตเทศบาลเมืองกระบี่กว่า สามพัน โคม โครงการจัดทำทางเดินเท้าสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์ ผู้สูงอายุ เด็กและผู้พิการ ภายใต้โครงการอารยสถาปัตย์และออกแบบเพื่อมวลชน โครงการระบบโซลาร์เซลล์ลอยน้ำ Floating Solar เพื่อนำกระแสไฟฟ้ามาใช้ในศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามัน โครงการระบบโซลาร์เซลล์ติดตั้งบนหลังคาตลาดสดมหาราช เขื่อนกันดินช่วงที่สามคลองกระบี่ใหญ่ ของอีกด้านหนึ่งของฝั่งที่ทำเสร็จไปแล้ว โครงการแก้ไขป้องกันน้ำท่วมเขตเทศบาลเมืองกระบี่ เมกะโปรเจกต์ระบบป้องกันน้ำท่วมเมืองช่วงที่หนึ่งการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมจากวัดถ้ำเสือผ่านสามแยกทางเข้าวัดถ้ำเสือผ่านหมู่บ้านทิวเขาออกสู่ป่าชายเลนและช่วงที่สองย่านการค้ามหาราชออกสู่แม่น้ำกระบี่ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโครงการที่เราได้วางไว้ เรายังมีโครงการอีกมากมาย โปรดไว้วางใจกลุ่มพัฒนากระบี่เข้ามารับใช้ท่านอีกครั้งหนึ่ง เรามีความเชื่อมั่นว่าเราจะสร้างเมืองกระบี่ให้เป็นเมืองหลวงของภาคใต้ เพื่อนำความเจริญและความสุขมาสู่พี่น้องชาวเมืองกระบี่ต่อไป กลุ่มพัฒนากระบี่ ขอบคุณครับ